จุดเด่นของวิชาคณิตศาสตร์คุมอง
สำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือสามารถคำนวณเรื่องแคลคูลัสได้เนาะ
อา
ซึ่งเป็นเรื่องของระดับสุดท้ายของวิชา Kumon เรานะครับ ซึ่งไอ้แคลคูลัสเนี่ยครับซึ่งจะเป็นพื้นฐานให้กับการเรียนคณิตศาสตร์ในในระดับสูงในระดับมหาวิทยาลัยได้ เพราะฉะนั้นเป้าหมายหลักของเราก็คือให้นักเรียนครับสามารถก้าวขึ้นไปเรียนเนื้อหาคณิตศาสตร์ในระดับมัธยมปลายได้โดยเร็วที่สุด
อืม
เพราะว่าเนื้อหาในระดับมัธยมปลายนะครับ มีความยากแบบก้าวกระโดดเลย
อืม
ยากแบบก้าวกระโดดแบบนี้ครับ นักเรียนเลยต้องใช้ความรู้ก่อนเนาะถ้ายิ่งรู้ก่อนมีพื้นฐานที่ดีก็จะสามารถทำให้เรียนเนื้อหาในระดับมัธยมปลายที่โรงเรียนได้อย่างแบบราบรื่นไม่ลำบากเนาะโอเค แน่นอนครับว่า Kumon อ่ะก็ไม่ได้พัฒนาเฉพาะทักษะทางด้านวิชาการเท่านั้นนะ ยังมีทักษะจำเป็นอีกมากมายครับ ที่ทำให้นักเรียนของเราไปถึงเป้าหมายที่เรียนแคลคูลัสได้ด้วยตัวเองใช่ไหม ซึ่งลักษณะเหล่านี้แหละครับ มั่นใจได้เลยครับว่าถ้านักเรียนเรียนจบกับเราไปครับ Kumon เนี่ยจะทำให้นักเรียนมีทักษะการแก้ปัญหาที่ดีติดตัวไปทำให้นักเรียนเนี่ยมีความคิดที่เป็นระบบมีขั้นมีตอนเนาะจะติดตัวแบบนี้ครับกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้
อืม